ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องบีรถไถซิ่งเมืองพิจิตรครับผม ห่างหายกันไปซะนานเลยครับ ไม่ค่อยมีเวลาถ่ายครับ เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะมาก แล้วผมขับรถเองด้วยก็ ไม่มีคนถือกล้องให้แล้วก็ ลุยงานอย่างเดียวก็เลยไม่มีเวลาจะถ่ายครับผม วันนี้ก็ ปั่นปิดท้าย ลัดวงจรครับ เพราะว่ารีบ เตรียมจะหว่านข้าวแล้วครับผม ก็ไม่ต้องย่ำแล้ว ปั่นสองรอบ ปั่นรอบแรกเปิดท้ายแล้วปั่นรอบสองปิดท้ายแล้วก็เตรียมเอากระดานมาลูบแล้วก็แทกร่องหว่าน ครับผม ไวดีด้วยครับ ประหยัดน้ำมันไม่ต้องเอารถไถเล็กมาย่ำสองรอบสามรอบ แบบนี้ดีกว่าครับ แต่มันก็จะไม่ค่อยเนียน แต่ก็พอได้อยู่ครับ นะครับ อยู่กับเจ้า 47 คันเดิมครับผม นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ทำนาลัดวงจรครับ ไวดีเหมือนกันครับผม อันนี้คือพื้นที่ปั่นไปแล้ว ตัวรีดผมก็มีครับ แต่ขี้เกียจถอด เพราะว่า งานปั่น แบบนี้มันเยอะกว่าก็เลยไม่อยากใส่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตัวรีดตัวพับด้ายของผมที่ผมซื้อมาครับ ดูกันไปยาวๆครับ เพราะนามันใหญ่ รถอยู่ไกลมาก ชิวๆครับ เพราะว่าปั่น 102 แล้วมันไม่หนักเครื่อง อันนี้ก็ใส่เกียร์ไฮ แล้วก็เกียร์ไฮ 1 ปั่น 540 รอบ ไม่หนักเครื่องครับ ปกติเราใส่เกียร์ 2 ก็ได้ แต่อันนี้เราเอาผลงานด้วย ก็เอาเกียร์ 1 ไปก่อน น้ำเยอะไปนิดนึง เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก เหมือนพ่อเขาไม่ค่อยเหยียบเครื่องเท่าไหร่ อันนี้ให้พ่อมาเปลี่ยนครับ เพราะว่าผมคนเดียวก็ทั้งวันแล้วก็ไม่ไหว แย่ครับ นี่นะครับผม